ก็สำหรับ หน้างานดีด เปลี่ยนเสานะครับ ก็เปลี่ยนเสาเสร็จเรียบร้อยนะครับผม เสา20ต้นนะครับ20ต้นพอดีนะครับ21ต้นนะครับ21ต้นพอดีนะครับ ก็เพิ่งเปลี่ยนเสาแล้วนะครับ ก็เพิ่งเปลี่ยนเสาเสร็จนะครับผม ก็เสา3เมตรนะครับหน้า7นะครับ ก็สำหรับหน้างานก็อยู่ที่สารคามนะครับผม อำเภอเมืองนะครับ ก็ยังไม่ได้ระดับนะครับผมเพิ่งเปลี่ยนเสาเสร็จนะครับ จัดเสาก็ยังไม่ได้จัดนะครับผมระดับก็ยังไม่ได้นะครับ ก็บางต้นก็สูงบางต้นก็ต่ำอยู่นะครับ ก็สำหรับห้องน้ำก็เป็นปูนนะครับผมก็เขาไม่เอาขึ้นด้วยนะครับ ทีมงานเผาถ่านนะครับ ก็สำหรับด้านนี้ก็ เขาก็รื้อออกนะครับ เอาขึ้นแค่ตัวใหญ่นะครับผม ก็อยู่ในป่านะครับ ด้านข้างก็เป็นป่าเป็นน้ำนะครับ ยุงเยอะนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะไล่ระดับไว้นะครับ พรุ่งนี้ก็จะจัดเสาแล้วก็เทปูนนะครับผม ก็เหลือต้นสุดท้ายนะครับผมทีมงานเอาขึ้นแล้วนะครับ
ยื้อไปกินนะออกแห้งกินนะ
ก็ตอนนี้ก็ 5:30 แล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะผมคลิปนี้นะผม อัปเดตหน้างานนะผมก็ถ้าสนใจติดต่องานก็ 0930631167 นะครับ หรือจะแอดไลน์ตามเบอร์โทรมาสอบถามรายละเอียดก่อนได้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ก็สวัสดีครับ